สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเรื่องเคียวเรนเจอร์ไม่ใช่นะ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่มีความรู้นะครับ จากที่ผ่านมาพวกเราก็นะ ผมก็พูดนะครับ เรื่องที่ไม่ค่อยมีความรู้นะ ผมก็จะมานะครับ พูดเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ ตัวแรกนะครับซีโนซอรัสนะครับ ความหมายนะแปลว่าใช้ ความหมายหรือฉายาแปลว่ากิ้งก่า เมืองจีนนะครับ ยุค ไทรแอส แอสซิกตอนปลายนะครับ จูราส ถึงจูราสสิกตอนต้นนะครับ เป็นพันธุ์ไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ ความยาว เจ็ดถึงสิบ ฟุตนะครับ ลักษณะพิเศษนะครับ ถูกค้นพบฟอสซิลครั้งแรกที่มณฑลยูนานประเทศจีนนะครับ มีขากรรไกรและฟันที่เรียงเป็นระเบียบแข็งแรงนะครับ ต่อไปนะครับ ซิมโบสปอน ไดรัสนะครับ ความหมายหรือฉายานะครับ คือนักล่าแห่งท้องทะเลนะครับ ยุคไตรแอสซิกนะครับ พันธุ์สัตว์กินเนื้อนะครับ ความยาว ยี่สิบถึงสามสิบสาม ฟุตนะครับ ลักษณะพิเศษนะครับ เป็นสัตว์ ดุร้ายอันตรายนะครับ รูปร่างหน้าตา คล้ายปลาโลมานะครับ แต่ไม่มีครีบกลางหลัง มีหางยาวคล้ายปลาไหลทะเล เพื่อช่วยในการว่ายน้ำให้เร็วขึ้น มีฟันซี่แหลมนะครับ คมใช้ในการล่าเหยื่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เซราโตซอรัสนะครับ ความหมายนะครับ แปลว่าฉายา หรือฉายานะครับ กิ้งก่ามีขาเขานะครับ กิ้งก่ามีเขา แปลกนะ ยุคจูราสสิกตอนปลายนะครับ พันธุ์ไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม ตันนะครับ ความหมายนะ ความยาวนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า ถึง ยี่สิบ ฟุตนะครับ ยาวเหมือนกันนะครับ ลักษณะพิเศษนะ มีศีรษะใหญ่แขน สั้นและเล็ก มีเขายื่นออกมาเหนือจมูกนะครับ และดวงตาซึ่งเป็นที่มาของชื่อของมันนะครับ เขาเป็น แผ่นกระดูกบางๆนะครับ ไม่แข็งแรงแข็งแกร่งพอจะเป็นอาวุธ มีฟันฟันยาวนะครับ แบนเหมาะสำหรับการฉีกเนื้อนะครับ มันมัก ล่าเหยื่อในป่าทึบตามลำพังนะครับ ไม่ค่อยอยู่เป็นฝูงนะครับ ต่อไปนะครับ ฉายา ฉายาของอาวิมไมมัสคือนกจำลองนะครับ ยุคครีเทเชียสตอนปลายนะครับ พันธุ์ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ ส่วนสูง สามจุดสาม ฟุตนะครับ ความยาว ห้า ฟุตนะครับ ลักษณะพิเศษนะ มีลักษณะใกล้เคียงกับนกในยุคปัจจุบันนะครับ ศีรษะเล็กแต่สมองใหญ่เทียบเท่ากับขนาดตัวตัวเลยนะ สมองใหญ่ต้องฉลาดมากเลยนะ ปากแหลมมีปีกเล็กๆนะครับ ที่ขาหน้าทั้งสองกินพืชและแมลงเป็นอาหารนะ ต่อไปนะครับ กิลลีกันลี ลิมุสนะครับ ความหมายหรือฉายานะไดโนเสาร์กระจอกเทศนะ ยุคครีครีเทเชียสตอนปลายนะ พันธุ์กินทั้งสัตว์และ พืชและสัตว์นะ ความยาว เก้าถึงสิบสอง ฟุตนะ ลักษณะพิเศษ มีลักษณะคล้ายนกกระจอกเทศนะ แต่หัวเล็ก คอยาว ไม่มีฟัน มีเบ้าตาใหญ่ มีขาหลังที่แข็งแกร่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ